สวัสดีครับนะครับผมพบกับช่องเบลจักรพัฒน์นะครับผมเนาะ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ ผม
ไป
มาตกปลาหน้าดินนะครับ ผมเนาะห่างหายมาโดนนะครับ ผม หลังจากที่แล้วก็ไปตีเหยื่อปลอมนะครับ ผมเนาะ วันนี้เข้ามานะกันจากคนนะครับ3คนเนาะตอนนี้กำลังเฮ็ดเหยื่อนะครับผม เหยื่อกับซื้อมาเมื่อกี้นะครับ ผม มักใส่กันอย่างเดียวครับ ผมหมายอยู่นี่ก็คือหมายแม่น้ำซี่นะครับ ผม น้ำก็ขึ้นแน่นะครับลองมาเบิ่งนะครับ ว่าปลาที่เขาบ่นะครับ ผม กะปกติกะมาลงหม้องนี้แหละกะพอได้จัก 4-5 โตอยู่ได้ครับ ผมพอได้กินแรงนะครับ ผมเนาะ
เป่าเย็ด
ฝ่าเฮ็ดนะครับ ผมตอนนี้กำลังผสมเหยื่อนะครับเนาะ มีเด็กชายชอปเปอร์กับเด็กชายเป่าบุญจินนะครับผมเนาะกำลัง
เป่าบุญกินครับ
เฮ็ดตะกร้ออยู่นะครับ ผมเนาะ มันนี่ใส่ตะเบ็ดดวงหน่อยๆครับบ่ใส่ไง เหยื่อของเฮาก็บ่มีหยังหลายครับ มีหยังแน่ล่ะ มีห้ำ แล้วก็ อินฟินิตี้ดาบพงเดี๋ยวท่านบ่โอเมก้า จุดพีคของเฮาก็คือ มันหมูครับผมผสมน้ำแดงนะครับผมผสมผงชูรสนะครับเนาะ ตรงนี้ปลาสิกินให้บ่นะครับเนาะ ตอนนี้แผนกกำลังคนให้มันเข้ากันครับ คนยังเดตัวคือบ่ใส่อันขนมปังปอขนมปังลงมาปอ ยึดตึ้ง
ลืม
ขนมปังใส่ขนมปังนะครับ
เครื่องนึงมันบ่พอ เครื่องนึงบ่ครับ
แมนครึ่งหนึ่งครึ่งต่อครึ่งนะครับผมนะ
ผมจำเราเสียใจ
นี่ก็ บริเวณหมายสีเฮาสีลงนะครับเนาะก็คือหมายก็สวยนะครับ ผมหมายสวย ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่า บ่รู้ว่าปลาสิเข้าบ่นะครับเนาะ น้ำก็ถือว่า ก็หลายแน่นะครับ ผม
เดี๋ยวไป
น้ำก็บ่ได้ไหลแห้งนะครับเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาต เตรียมอุปกรณ์การตกปลาจักหน่อยนะครับผมเนาะ
ปลาหน่อย ปลาหน่อยเขาไหม
ตอนนี้ก็เก็บบรรยากาศไปก่อนเฮา หาไม่จับมันดูเด้อ น่านตรวจลองคู่ บ่ได้ตัวเด้ ออกไป จ็อปเปอร์ มันท่านดิมันกำลังตอด
ผมบัดเด้อ ผู้คนไทย
ได้ ตอดเสย ตอนนี้นะครับผมเขาก็ได้ไปแล้วครับตัวหนึ่งนะแต่ว่าบ่ได้ทายเลยทายว่าท่านนะได้ปลาขาว หางแดงนะครับผมตัวนี้กำลังเด็กชายเปากำลังอัน เสียบเงียนะครับผม โอ้ กะ โดนๆปลาเขาเนาะ โดนเติบอยู่ดอกแต่ว่าเบ็ดเขาก็ขาดไปแล้วครับดวงหนึ่งนะครับขั้นหนึ่งนะครับของนายชอปเปอร์นะครับผมอยากสัมภาษณ์นายชอปเปอร์ครับผม เป็นยังไงครับเบ็ดขาด เป็นสาเหตุมันคือขาด
ว่าเป็นยังไงครับ ผมกำลังสิสิไป มันปล่อยมือบ่ทัน
เปิดหน้าลอกบ่บ่เนี่ย
เปิดอยู่ครับ
เอาครับ ผมบ่มั่นใจขั้นนี้ดอก
เป็นหยังคือมั่นใจ
สายเอ็นนิดหน่อย
แม่นติ
ขาดกับขาดน้ำกันแล้ว
เอ้ยคือว่าสั่นเนาะเดี๋ยว
เขาไปซื้อพร้อมกันแล้ว
บ่ได้ดอก
ได้เลยเหรอ ได้ตกไม้เลย
มันคือพันหนึ่งสั่น
บ่ ว่า หิวครับมันตอนแข็งๆมีแต่ตอนใหญ่ๆ
เออนั่นแหละยังไงไปมันโหด เอาละครับผม เอาไปไกล กินอีกเนี้ย ได้หลักกระดิ่ง เปิดบินขาด
ผมเอาไม้อัดอันหู้แม่งอันนั้นไปต้น ถ้ามันตอดคนเรามันต้องไปดมดอกไม้ที่หอม ตอดเจ็บเขาโรงพยาบาล อัดมันได้เลย
อ่ะเหลือ3,000เนี่ยละรุ่น3,000เนี่ยละ3,000ก็ได้ขั้นละโต2โต
มันหนาว
เขาห่ม เขาห่มตัวเนี่ยห่มอยู่สิค่อยเย็นดี คือแต่มันต่ำโพดลมบ่ถึก
เม็ดโฟม
ปลาตอด
งานเชียร์ผมไป
เฮ้ย
ไอ้เปานี่เม็ดโฟม
เออเอา
ยี่ว่าหลุดเถอะ
ผู้เสียผมไปว่าขั้นนี้ล่ะตอด
บ่ อยู่บ่ละเปา
นั่นน่ะ
เฮ้ย
ปื๊ดปื๊ด
อยู่ไหนวะ
อยู่บ่อยู่
ปลาขาวใหญ่แท้ ยึดแท้ครับท่านผู้ชมครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ครับ
โอ้
ว้าว
อาใส่นะ เท่
ผมบอกแล้วตัวนี้ละตอด
มาแล้วครับแต้มที่สอง เขาคล้องกัน ใส่สวยๆครับผมงามๆ เอา
ผมก็บอกแล้วก็เอาตัวนั้น
โหดมันเลย เอาละครับขั้นเหลืองนะครับผม อีเหลืองครับเบิ้งอีเหลืองอีเหลืองตอดได้อีเหลือง ขั้นทางสายมือนะครับผม นั่นนั่นนั่นเปา เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ติดไปเอารถละ หรือว่าติดไปวะเอาวัดตึกอย่าวัดแห้งโอ้วัดแห้งพูด วัดคักแท้ ก็คือวัดไหลหมุน ดึงวะ
ผมว่าได้
ดึงได้ยืนปะ
ได้
เอาละครับมาแล้วครับผม
ขั้นบักง้อ
โอ้ยขั้นนี่มันอ่อนต่อตีเนี่ยปลอมกันเลยขั้นนี่
โอ้อยู่
โอ้วัดบักแห้งเนาะ
ครับ ขาดไปเลย
ขาดได้เลย
ครับ
แหมชิบหายปลาไงเดี๋ยววะ เวลา สิเที่ยงแล้วครับเนาะ ปลากับว่าตอดเลยครับปลาบ่เขาเลยครับช่วงนี้เล็กหน่อยก็ เริ่มเปลี่ยนเบ็ดกันแล้วครับเพราะว่าเบ็ดดวงหนึ่งมันขาดเนาะ ก็อีกจักหน่อยนะครับเนาะ
ไอ้ไหนรอคนลื่น
ว่าปลาสิเขาบ่ต้องลองเบิ่งนะครับ
ว่ากูมึงรอคนลื่นไหน
บ่ เราก็รอเบิ่งอีกจักหน่อยนะครับเนาะคันบ่คือผมก็สิกลับบ้านนะครับผมเพราะว่าก็ได้แค่2แต้มเนาะมื้อนี้
ไปเฮ็ดหยังเลยสองตัว
เดี๋ยวรออีกเบิ่งอาจ จัก 3แต้มเบิ่งว่าสิเข้าให้อีกบ่นะครับเบ็ดก็บ่ได้ลงหลายเนาะ มีอยู่ 2-3 คันเอง ตอนนี้ เอารอชมผลงานนะครับผมว่าสิเป็นจั่งใดต่อนะครับผม
เอาคลิปมาเด้อ
ปลาตอดปลาตอด ปลาตอดแล้ว
วัดแม่วัดแม่ วัดแม่วัดแม่ แม่
โอ้ปลาตอดไหม
วัดวัดวัด วัดแม่ วัด
วัดดีๆเดี๋ยวนั่นไม่ว่าง
วัดแม่วัดวัดวัด ว่างูตัวนั้นแท้จริงน้องพูด บ้ามันไปทางคุณดีทั้งจริง น้ำขืนพ่อเนาะ เฮ้ยกีผัวพูดแล้ว
เดี๋ยวปลา
เอาไหมครับเอาไหมครับจังหวะนี้ครับ ปั้งได้
อยู่ครับผม
บึกครับบึกบึกบึก
อยู่ครับผมอยู่ครับ
บึกอย่างเดียวครับจังหวะนี้ครับ จะรอด
อยู่ครับผมอยู่ครับผม
ทีนี้น่าถึงจะรอดไหมครับ
รอดครับผมตัวใหญ่เบ้อเลย โอ้
ใจสวย
มาแล้วแต้มที่3ครับผมเล่น โอเคครับผมแต้มที่3ครับรอดแล้วครับผม รอดแล้วเว้ย เอาไปซื้อเบ็ดบ่ซื้อเบ็ดบ่ เอา บอกแล้วมันมีปลา เอากระจับที่ล่ะ โอ้
สุดรุด
ตาย ก็แล้วน่ะเคยเห็นคน
ไปซื้อเบ็ดวะ ไปว่าไอ้เจ้า เอาจะเอาเบ็ดเจ้าขึ้น บ่ตกแล้วบ่ ขาดอีกผมเศร้าตกเลย ขาด
ถ้ามึงเก่งคู่หมาแล้วเขาเก่งคือมีไร นะครับ เก่งเขาเพิ่งเอาเสือมาเขาเพิ่งเอาว่าเป็นตัวหมา เฮ็ดผิดแล้วคนเฮ็ด
ทาไปยินทายินทา
อย่าผมไป
เฮ้ย หายตึกตึกนั่นนั่นนั่นเอ้ย <laughs> ลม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 ปลากระตอด ปลากระตอดเบ็ดนะครับเอาไงเอาอีกเดี๋ยวนะเอาดึงค่อยๆเอา ครับผม
ค่อยค่อย
ดึงมือวะ ดึงมือวะ จะไปโยกดึงธรรมดานะหมุนธรรมดา
ได้เปิดลงไปนะ ได้เปิดลงไปนะสายแลนบ่
ว่าไปมันดึงเลย ติดบ่เนาะเอาไงตอดซื่อๆเดี๋ยว
หนักอยู่เด้ครับ
ว่าเอาขึ้นมาเมื่อ
ได้เด้
เอาครับเอ้ยมานนหน้ากล้องหน้ากล้องเนี่ย อ๋อครับมาผมแต้มแรกของผมครับแม่นบ่
ครับ
เฮ้ย ว่าที่เด็ดเลยไปเนี่ย
ตั้งหมื่นนะตั้งหมื่นนะ ไว้
เฮ้ยเอาทั้งปืนนะครับผมโอ้ที่เด็ดเลยว่ะ นี่แหละครับผมแล้วเฮ้ยเดี๋ยวซีแต้มครับเมื่อเนี่ย ช็อปเปอร์ครับผมแต้มแรกครับผมยิ้มเปื่อยเลย
ตั้งหมื่นเนาะ
มันเลยว่ะเนี่ยมันแท้ๆว่ะเนี่ย
มื่นมาม่าอีกแก
มาแท้ๆเลยเมือนเฮ้ยอย่าไปปล่อยป่าเด้อ
รุดมืออีกเหรอ
อ้าวปา
ฮัดปะปึ้งปะปึ้ง
ด ปลายังวะ
ปะสวายมองเห็นกระปึ้งตีหางไหม
ปลาขึ้นอยู่เด้ ปิดปากปิดปากถงดีๆไป
ดึงไป
ดึงให้มันแจบเฮ้ย เราสัมผัสนะเป็นไงความรู้สึกได้ปลาเหรอ
เมื่อลมแล้ว
เมือนหลบนะมีการเมือนหลบนะครับผมนะเอา
ข้าเหลืองก็จะต่อหมูขอวัดนะ
ว่า เฮ้ยคันเหลืองแต่ว่าคันดำกูสิวัด ปลาตัวนะครับเมื่อกี้ครับ ที่เรียกว่าถ้าแม่นรุดหลุดเดี๋ยว
ยัง มาเป็นฝูงดิ
ว้า
รุดอีกตัวนึงอ่ะ
ว้ายสิบ่ได้เปรียวมันหมูอีกเดี๋ยวนี้
นั่นน่ะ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 
เอาละครับผม
สบายใจแล้วครับ
เป๋านางไว้แล้ว
คู่ใดตัวใหญ่
เนี่ย เฮ้ยหนักอยู่ อ้าวเป่า
สต็อปได้ใช่ไหม
เฮ้ยยังไม่สต็อปขึ้นเลยเนี่ยนานมากละได้แล้วได้เนี่ยปลาเขาเลยเว้ยตัวโตไง ไอ้ เอาละครับผม ไอ้ยังเป่า นี่ครับ แต้มที่ได้เท่าไหร่วะแต้มที่4เดี๋ยววะ
แถมที่สี่ที่ผ่าน
แน่นอน
แถมที่สี่ครับแถมที่สี่ครับ
ว่าเฮ้ยหมานครับวันนี้โอ้หมานในดีนึกว่าสิอันนี้เดี๋ยวไหม
ผู้ครับเชื่อผมมันเป็นกับคนตก
เฮ้ยปลาขึ้นเต็มเลยเนี่ยเอา ตอนแห้งวะ
ตัวที่6ครับจะได้หรือไม่ได้ครับ ขั้นผมทำ
เอาคนละ
ครับหามันเขาเทียเดียว3ขั้น
ไว้เขาก็วัดไฟกันได้เหรอ
บอกหาใหม่มันสั่น นี่เลย
เมียหรอ
บ้าเงี้ยหรอยังคือตอนแห้งผมว่า
เอาเลยครับเอาเลย
เอาเลย
เอาเลยครับเอาเลย
เอาเลยครับเอาเลย
เอาเลยสิหนึ่ง
เลยเลยเอาเลย
นี่
สวย
ได้แล้วครับผมว่าได้
เฮ้ย หนักอยู่เว้ย
เชียร์ผมได้ ว่าได้ ผมว่าได้
เออ
ได้อยู่นี่หนักอยู่นี่
ผมก็ว่าได้
ตัวที่6ครับ
ตัวที่6ใช่ไหมครับ
ครับ
ตัวที่6ป่ะ
ครับ
ครับครับ
หมานแต่เมื่อนี้คือหมานแต่ว่าสิบ่หมานนะ
ได้เอ้ย
โอ้ยติดหลังติดหลัง ติดหลัง
ให้ตัวมันเกาะมาให้
ติดหลังวะ แต่ว่าถ้าได้กินได้เดี๋ยว
วัดสวนก่อนแสดงว่าหลายด้วยนี่
หลายอยู่นี่
วัดกระถือเลย มันบอกขั้วบ่
ลงป่าคักๆ
วัดกระถือไหม
เฮ้ย
คู่ ผมโตผมกับโตคู่หลงกันแท้ ของคู่เกาะหลังมันวะครับ
เนี่ย
เบื้อง หลังไปครับ
เดี๋ยวหมันยังได้กับหมันขนาดก้อหลังกับหมัน มันเอาเป่า
ครับ
โอ้เป่าเลยดึงปลามาหมดเนี่ย
ผมได้ดึงแล้ว
เล่นกล้องกัน เนาะตาตอดแล้ววะ เอาแล้วครับตอดแล้ว
ได้อีกแล้วคู่คนหมา
โคตรหมานเลยวะเฮ็ดยังกับหมานวะ
ตะกัวป่ายังกัวมาหมาได้เนาะเอาเบิ่ง
หมานนี่เป่าเหมือนเป่า
แม่นครับ
ผมว่าทางคู่มัน
ใสสวย
อึดตัวใหญ่
ไม่แล้วครับผม เล่นเล่นเล่น รอดอีกแล้วครับ
นาเทิงแล้วครับนาเทิง
นาเบลครับนาเบลรอดแล้วครับผม
กินดาวนี่เงียมาทดลองไงกินดาวนี่
เอาขอสปอนเซอร์กินดามานี่นะครับ
มีผู้สนับสนุนบ่เนี่ย ไม่มีผู้สนับสนุนเลย เอาปลดปลาปลดปลาปลดปลาครับผม
เดี๋ยวครับว่างเงียก่อนครับ
ขอสปอนเซอร์กินดามานี่นะ
วางเงียวางเงีย โอ้แห้งกินดีแถววันนี้รอบนี้
ปลาไปกินเขามาแล้วจิ
คันวัดแห้งปลาขาดเลยเดี๋ยว เห็นว่าค่อยๆ
เบ็ดคม
ไป โอเคครับผมวันนี้บ่แห้วแล้วครับผม
สปอนเซอร์เขาแล้วครับกินดาวมานี่
สุดยอดเลยครับผม แม่น้ำซีนะครับผมจังหวัดมหาสารคามครับผม ว่าฉีมาตกเหรียญจักหน่อยไหมเขาไปประมาณจักได้ว่า7 ตัวแล้วครับผมว่าฉีมันได้จัก 2-3 ตัวไหม เอาไปล่อชมนะครับ เอานะครับผมก็ถึงเวลาช่วงสุดท้ายแล้วนะครับผมเนาะ ก็ใช้เวลาประมาณตกปลาได้ประมาณจักประมาณ3ชั่วโมงนะครับผมเนาะ ตั้งแต่11นาฬิกานะครับผม11โมงนะครับนี่คือผลงานของเรานะครับมาถือมาดู
ได้6ตัว 7ตัวเนี่ยครับ
จักตัวจักตัว
มัน
ตัววะ
นี่จะใส่หน่อย
ตัวใส่น้อยเนี่ย พวกนี้มันเห็นหมดแล้วเนี่ย ต้องเป่าไปเนี่ยเบิ่งกล่องผู้เบิ่ง
ใส่นี่ใส่สวยหลายตัวอยู่
กามีใส่สวยอีแป้งเห็นบ่
บ่เห็นครับบ่เห็น
บ่เห็นเด้อ
เอาเอียงคางไหมครับเห็นมันอยู่มาอยู่อย่างเงี้ย
บ่จั่งซี้บ่ เห็นบ่บ่รู้ว่าจะเห็นบ่
บ่เห็นแล้วครับ เห็นเหลี่ยมๆนิดนึง
เห็นเหลี่ยมๆบ่เออนี่
มันบ่โฟกัสแม่กล่อง
เห็นแล้วครับ
จั่งซี้เนาะครับเนาะ
ประมาณ
ก็ได้ประมาณ7ตัวนะครับผมเนาะก็ถือว่ามาตกเล่นๆนะครับเนาะ
มื้ออื่น
เดี๋ยว
มาใหม่ครับมื้ออื่นมาใหม่ครับ
มื้อ อื่นก็สิ เบิ่งนะครับผมนะมาใหม่นะครับผม
จินดามานี่สปอนเซอร์เขาให้นะครับจินดามานี่
เนาะครับผมโอ้ ผู้ใดมีเหยื่อดีๆก็ ลองเอามาให้ลองใส่นะครับสิลองทดสอบเบิ่งนะครับแม่น้ำซีนะครับผมอำเภอโกสุมพิสัยนะครับผมจังหวัดมหาสารคามนะครับผมเนาะ
จังหวัดมหาสารคามครับ
ปลาบ่ค่อยเข้าปานใดครับก็ถือว่า ประสบความสำเร็จบ่แห้วครับผมรอดครับมื้อนี้
นัดถึงรอดนะครับ
รอดนะครับผม
อันนี้นาเบลครับ
โอเคครับผมแล้วเจอกันในคลิป ถัดไปนะครับผมเนาะ EP หน้านะครับผมเนาะ
นับเบลรอดอันนั้นนัดเทิง
เจอกันไหมครับผม